สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 นะครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน แล้วก็ สวัสดีผู้ปกครองทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนคืออะไรนะครับ นักเรียนหลายคนก็ยังจะพอจะทราบแล้วนะครับว่า โรงเรียนนั้น คืออะไรนะลูกนะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสมาชิกของโรงเรียนลูก สมาชิกของโรงเรียน เราจะไปดูกันซิว่าเอ๊ะ โรงเรียนของเรานั้นมีสมาชิกประกอบไปด้วยใครกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าพูดถึงโรงเรียนนะครับ เป็นสถานที่ที่นักเรียนทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างน้อยๆนักเรียนชั้นป .1 เนี่ยต้องอยู่โรงเรียนมาแล้วตั้งแต่อนุบาลชั้นปีที่2และอนุบาลชั้นปี ที่3นะครับ หรือบางคนเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัย เตรียมอนุบาลใช่ไหมครับก็จะคุ้นเคยกันดีแล้วล่ะกับโรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนของเราคือโรงเรียนวัดป่างิ้วเนี่ยนะครับ หลายคนก็เป็นนักเรียนที่อยู่โรงเรียนวัดป่างิ้ว หลายคนก็เพิ่งย้ายมาใหม่ ไม่เป็นไรครับ แต่ต่อจะให้อยู่โรงเรียนไหนนะครับ เราก็จะมีสมาชิก ดังนี้ครับผม เริ่มเลยครับ สมาชิกในโรงเรียนคนแรกครับผม จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ คนแรกเลยนะฮะยิ่งใหญ่ที่สุดในโรงเรียนหมายถึงในโรงเรียนนะครับเป็นคนที่ครอบคลุมดูแลบริหารงาน ในด้านต่างๆของโรงเรียนเนี่ย คนคนนั้นคือผู้อำนวยการนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ หรือสมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่าครูใหญ่ เอ๊ะแล้วครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะครับ มีหน้าที่อะไรนักเรียนทราบไหมฮะ นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับลูกมีหน้าที่นะครับในการควบคุมดูแลบริหาร ควบคุมดูแลบริหาร จัดการนะครับ จัดการดูเรื่องต่างๆภายในโรงเรียนว่าเอ๊ะคุณครูสอนเป็นยังไงนักเรียนเรียนเป็นยังไง นะครับ สภาพแวดล้อมโรงเรียนเหมาะกับนักเรียนไหมมีตรงไหนที่ควรปรับปรุง นะครับ นั่นคือหน้าที่ของผู้บริหารนะครับ เป็นคนมอบนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะให้คุณครูปฏิบัติตามนักเรียนปฏิบัติตาม หรือบุคลากรในโรงเรียน ปฏิบัติตาม นะครับ ซึ่ง โรงเรียนวัดป่างิ้วของเรานะครับ ก็มีผู้อำนวยการนะครับ ชื่อผู้อำนวยการนัชนันนะครับ โชตินิรันตนานุกูลนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่างิ้ว ของเรานะครับ ทีนี้นะลูกนอกจากผู้อำนวยการแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งคนครับ ถ้าโรงเรียนไม่มีคนนี้จะเป็นโรงเรียนไปไม่ได้นะนักเรียนจะมาโรงเรียนกันทำไมถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ คุณครูคุณครูก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ คุณครูนะครับ คุณครูก็นักเรียนทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าคุณครูทำอะไรนะคุณครูนะครับมามีหน้าที่ให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ความรู้กับเด็กๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะครับ เป็นคนดีเอาความรู้เป็นคนดีเป็นคนเก่งนะครับเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ หรือเอาความรู้ไปใช้ถ่ายทอดในอนาคตเมื่อนักเรียนโตขึ้นและนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนั่นคือหน้าที่ของครูนะครับมอบหมายความรู้ด้านต่างๆก็จะเป็นคณิตวิทย์อังกฤษ วิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์วิชาสังคมศึกษาวิชาพละศึกษาก็ แต่ละคนก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ในแต่ละวิชาให้กับนักเรียนครับและอีกหนึ่งคนนะครับสำคัญมากอันนี้ครูโมในสายตาครูโมเองเนี่ยอันนี้ สำคัญที่สุดของโรงเรียนเลยคือคนนี้ลูกขาดคนนี้ไปโอ้โหโรงเรียนจะเงียบเหงามาก นั่นก็คือนักเรียนครับเป็นไงสมัยใหม่สวมแมสด้วยสวมแมสตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดีนะครับยกเว้นตอนทานข้าวถอดนะไม่ใช่ครูโมบอกว่า นักเรียนควรที่จะสวมแมสตลอดเวลาในตอนนอนก็สวมอาบน้ำก็สวมกินข้าวก็สวมอย่างนี้ไม่ได้นะครับส่วนเฉพาะ ตอนออกนอกบ้านเท่านั้นนะครับนักเรียนนะครับเมื่อมาโรงเรียนนักเรียนมีหน้าที่ทำอะไรครับ เมื่อคุณครูให้ความรู้ครับนักเรียนก็มีหน้าที่มาเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งในและนอกห้องเรียนนะครับการเรียนเนี่ยไม่จำเป็นเฉพาะต้องในหนังสือหน้ากระดานนะฮะการเรียนเนี่ยมาโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่เป็นการเข้าแถวเคารพธงชาติการสวดมนต์ไหว้พระการทำพิธีประกอบทางศาสนาอื่น การทำกิจกรรมต่างๆเช่นกีฬาสีนักเรียนชอบมากเลยลอยกระทงนักเรียนก็ได้มา ทำกระทงกันใช่ไหมฮะหรือจะเป็นการเรียนทั่วไปเนี่ยนักเรียนหรือได้ทดลองวิทยาศาสตร์หรือเรียนวิชาสังคมกับครูโมหรือเล่นดนตรี ทุกสิ่งทุกอย่างถือเป็นการเรียนรู้ลูกตั้งแต่เราตื่นมาโรงเรียนเนี่ย ทำให้เราเรียนรู้แล้วว่า เราควรจะตื่นมาแต่เช้าถ้าเกิดวันไหนเราตื่นสายอะไรจะเกิดขึ้น ถูกต้องครับไม่ทันรถโรงเรียน อาจผู้ปกครองอาจจะไม่มาส่งไม่ว่างมาส่งนะฮะหรือนะครับ การเข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ยก็ได้แล้วหรือการเดินแถวนักเรียนน่ารักมากหลายคนนะครับแทบจะทุกคนเลยเป็น 99.99% ก็ว่าได้ของนักเรียนโรงเรียนวัดป่างิ้วนี่เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย เดินแถวไปขึ้นรถบัสเพื่อจะกลับบ้าน อย่างเป็นระเบียบนั่นคือการเรียนรู้ชนิดแรกลูกตื่นมา เพื่อจะมาโรงเรียนการอยู่ด้วยกันอยู่เยอะๆเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้ว่าเราจะอยู่ในสังคมในอนาคตได้ไหมเป็นการฝึกระเบียบวินัยซึ่งสิ่งสำคัญมากพอๆกับความรู้นะครับ คือระเบียบวินัยนักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมลูกต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรม ต้องเป็นคนดีนะเมื่อนักเรียนเป็นคนดีนักเรียนเป็นคนเก่งนักเรียนก็จะทำเรื่องดีๆและเก่งที่จะทำเรื่องดีๆนะฮะฉะนั้นแล้วก็ต้องฝากกับนักเรียนนะคุณโมครูโมเองก็ได้ แต่เฉพาะสอนนักเรียนในบางเรื่องแลกเปลี่ยนข้อมูลกับนักเรียนในบางเรื่อง แต่นักเรียนนะครับ ต้องฝึกปฏิบัติเองลูกฝึกตื่นแต่เช้าฝึกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เรียนให้ตรงเวลาส่งงานให้ตรงเวลานะครับมันออกกำลังกายนะครับคนที่นักเรียนควรรักนะครับคือนักเรียนเองตอนนี้ควรรักตัวเองให้มากๆเพื่อที่จะได้มีความแข็งแรงเพื่อที่จะไปดูแลคนอื่นได้และก็เก็บเกี่ยวความรู้ตั้งแต่เป็นเด็กค่อยๆเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวความรู้ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้ เป็นคนเก่งเป็นคนดีจะต้องเป็นคนเก่งเมื่อเราเป็นคนดีคนเก่งเราสามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้เราก็จะมีความสุขนะฮะอยากมีความสุขละสินะครับ นะครับนอกจากผู้อำนวยการคุณครูและนักเรียนแล้วนะครับ ยังมีอีกบุคคลหนึ่งครับถ้าขาดเขาไปโรงเรียนจะสกปรกมากเลยนะฮะคนนั้นก็คือคุณลุงพานโรงนะครับคุณลุงพานโรงนะครับคุณลุงพานโรงคุณลุงนักการพานโรงเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ทำความสะอาดครับทำความสะอาดจัดสวนดูแลความสวยงามของโรงเรียนนะฮะถ้าโรงเรียนไหนสกปรกโรงเรียนไหนรกแสดงว่าวันนั้นพานโรงไม่อยู่หรือโรงไม่มีพานโรงนะฮะ เพราะว่านักเรียนต้องเรียนหนังสือใช่ไหมจะมาเก็บขยะทั้งวันก็ไม่ได้ คุณครูก็ต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับจะมาเก็บมากวาดขยะก็ไม่ได้นะฮะ หมายถึงว่าก็มาเก็บได้แหละแต่จะตลอดทั้งวันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณลุงพานโรง นะครับอีกหนึ่งคน ต่อไปนะฮะเมื่อเราหิวข้าวเมื่อเราหิวข้าวนะครับเมื่อเราหิวข้าวใครจะเป็นคนดูแลล่ะ นะครับ นะครับคนต่อไปก็คือ คุณป้าแม่บ้านนะครับคุณป้าแม่บ้านนะครับนอกจากจะทำกับข้าวแล้วนะครับยังต้องทำหน้าที่คล้ายกันเหมือนกันเลยแหละกับคุณลุงพานโรงนะครับคุณป้าแม่ก็ดูแลความสะอาดภายในอาคารภายในห้องน้ำทำกับข้าวให้เรารับประทานล้างถ้วยล้างจานให้เราหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับวันนี้สมาชิกในโรงเรียนนะครับนักเรียนนะครับอย่าลืมไปทบทวน เกี่ยวกับบทเรียนในวันนี้สมาชิกในโรงเรียนลองไปดูซิว่าโรงเรียนของหนูเนี่ยคือโรงเรียนวัดป่างิ้วเนี่ยหรือนักเรียนที่อยู่โรงเรียนอื่นนะครับเข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะครับ นักเรียนเนี่ยได้ รู้จักกับใครบ้างและนักเรียนเนี่ย นะครับโรงเรียนของนักเรียนเองเนี่ยมีสมาชิกเหมือนกับที่ครูโมเล่าไปไหมลองกลับไปสำรวจตัวเองคิดสิคิดคิดสิคิดคิดสิคิด นะครับเมื่อจบ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันว่าสมาชิกแต่ละคนภายในโรงเรียนเนี่ยมีหน้าที่อะไรเดี๋ยวจะไปเจาะให้อีกภายในคลิปหน้าคลิปนี้นะครับจดจำนะครับจดจำฝึกเรียนรู้และจดจำนะครับและนำไปใช้นะลูกนะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพหมั่นรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ครูโมลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย